เริ่มต้นนะครับ มาที่ top ใช่ไหมเราจะวาดจากด้านบนลงมานะครับ ปึ๊บแล้วก็มาสเก็ตนะครับเราจะลองวาดรูป ทรงกระบอกลองดูนะครับทรงกระบอก ให้เราวาดวงกลมก่อนใช่ไหมทรงกระบอกมันเป็นวงกลมที่มีความสูงใช่ไหมครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ปึ๊บมาจุดตึงกลางนะครับลองวาดเป็นรูปวงกลมออกมานะครับ พอวาดเป็นรูปวงกลมได้แล้วนะครับให้เรา มากำหนดเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมรูปนี้นะครับ เราไปที่ Smart Dimension เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาคลิกที่ เส้นรอบวง เห็นไหมมันจะให้เรากำหนดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ 7.7 เส้นผ่าศูนย์กลางสมมุติเราต้องการ อยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะครับ เรากำหนด 10 เซนติเมตรเลยนะครับ กดโอเคปึ๊บ โปรแกรมก็จะปรับขนาดวงกลมให้เราเราได้วงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 เซนติเมตรแล้วนะครับ จากนี้เราจะทำให้ วงกลมรูปนี้มีความหนาขึ้นเพื่อจะทำให้มันเป็นทรงกระบอก รู้จักทรงกระบอกไหม พวกไม้ไผ่พวกอะไรนะ นั่นแหละทรงกระบอกนะครับคลิกโอเคนะครับจากนั้นไปคลิกที่ Feature นะครับ Feature แล้วก็ไป Extrude เหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ เห็นไหม อันจะให้เรากำหนดความสูงของ ทรงกระบอกรูปนี้นะครับเห็นไหมครับ เราสามารถกำหนดได้เลยนะครับว่าเราต้องการให้มันสูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ ในที่นี้เราจะให้มันสูงเท่าไหร่ดี เอาสัก70 เซนเนาะ เราก็พิมพ์เลข70แล้วก็ตามด้วยหน่วยนะครับ70เซน โอ้สูงไป ไม่เอา เอาสัก40เซนพอ โอเค40เซนพอดีสวยนะครับ เห็นไหมเราก็จะได้รูป ทรงกระบอกออกมานะครับรูปทรงกระบอกออกมา ง่ายๆ หรือว่ารูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมก็ทำคล้ายๆกันนะครับทำรูปแบบนี้ออกมา มีใคร ไม่ทันบ้าง ทันทุกคนใช่ไหม หลังจากที่วาดภาพสามมิติได้แล้วนะครับ เดี๋ยว อาจารย์จะให้ลองทำตัวนี้ เตรียมอันนี้ไว้ให้ อยู่ตรงไหนนะ มีใบงานมาให้ครับ ปึ๊บ สมมติ เราจะวาดรูปนี้แล้วกันนะครับ วาดรูปนี้แล้วกัน แล้วมีขนาดให้ เรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนลองวาด เดี๋ยวครูจะ วาดให้ดูก่อนนะครับแต่ไม่ใช่รูปนี้นะ เป็นรูปอยู่ในกระดาน นะครับ เพราะว่ารูปนี้มันจะเป็นใบงานของใครบางคน ทำไมถึงบอกว่าใครบางคนเพราะว่าเตรียมมา รูปไม่เหมือนกันนะ จะได้ฝึกทำ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ อ๋อเราเปิดหลายอันเกินไปมันเลยช้า แล้วก็จะสร้าง part ใหม่ขึ้นมานะครับ สร้าง part ใหม่ขึ้นมา ปึ๊บ จากในกระดาน เราจะเริ่มวาด จากส่วนบนลงมา ใช่ไหม ให้เรามองภาพเป็นทั้งหมดก่อนแล้วเราค่อยตัดทีละส่วนทีละส่วนออกนะครับ ทั้งหมดนี้มัน ถ้าเราสังเกตก็คือมันสูง 40 เซนติเมตร กว้าง 40 เซนติเมตร หนา 30 เซนติเมตร ใช่ไหมครับ เราก็มาทำ ไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมก้อนหนึ่งก่อน อันนี้มันเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะ เป็นหน่วยมิลลิเมตรแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำให้มัน40 มิลลิเมตรนะครับ อีกโอเค แล้วก็ด้านนี้ก็40ใช่ไหม40มิลลิเมตรนะครับ ทำไปพร้อมๆกันนะครับ พอได้40คูณ40ปุ๊บมันหนาเท่าไหร่หนา15บวก15เป็น30ก็ให้มันหนา30มิลลิเมตร ปึ๊บ30มิลลิเมตร กดโอเค เห็นไหม เราได้ก้อนสี่เหลี่ยมขึ้นมา ก้อนหนึ่งแล้วนะฮะ ตามรูปนี้ เมื่อกี้หมุนไปไม่รู้ว่ามันทิศไหนเป็นทิศไหนนะครับ ปึ๊บ มา original จากนั้น นะครับ เราจะตัดรูป สามเหลี่ยมแล้วกันนะครับ ตัดรูปสามเหลี่ยมจากอันนี้ก็คือด้าน top มัน นะครับ ด้าน top อันนี้เป็นด้าน front ใช่ไหม ด้าน front มัน อันนี้เป็นด้านข้าง ด้าน right ด้าน left นะครับ เราจะสังเกตว่าในรูปในกระดานนะครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมตัดเข้าไป ใช่ไหมเป็นสามเหลี่ยมตัดเข้าไปแสดงว่าเราต้องวาดรูปฝั่งนี้ ฝั่งไอ้ ด้านข้าง แล้วก็เลือกด้านที่เราจะวาดนะครับสมมติจะวาดปุ๊บ วาดด้านนี้ นี่ มันเป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็ จัดการเลยนะครับสเก็ตก่อนอันดับแรกสเก็ต มันจากตรงนี้ นะ จากตรงนี้ มาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เฉียงลงมาอย่างนี้ แล้วก็ไปที่เดิม จากนั้น เราก็มากำหนด ขนาดก่อน ก็คือจากด้านบนลงมามัน20เซนใช่ไหม เราก็กำหนดให้มัน20เซนนะครับ ก็20มิลสิ20มิลลิเมตร เห็นไหมมันก็จะปรับขนาดให้นะครับ ปรับขนาดให้ปรับขนาดให้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นด้าน เดี๋ยวขอ back กลับ back กลับ back กลับ เราวาดถูกด้านไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ด้านนี้ เท่าไหร่ ด้านนี้40ด้านนี้30ด้านนี้40อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว แสดงว่ามันเป็นภาพนี้ เดี๋ยวเราปรับขนาดให้มันอันนั้นดีกว่า อันนี้เปลี่ยนเป็น30ด้านนี้เปลี่ยนเป็น30ส่วน ความหนามันนะครับ ความหนาเปลี่ยนเป็น4ถูกมุมหรือยังดูสิ อันนี้4อันนี้4สูง3ไม่ใช่ เราต้องการให้ด้านนี้เป็น4ต้องการให้ด้านนี้เป็น3เมื่อกี้มันขึ้นตรงไหนวะเอานี่ไง 4 4โอเค ถูกแล้วขนาดมันถูกแล้ว เราจะวาดด้านนี้เข้าไปนะครับ เป็นสามเหลี่ยมเนาะ ปึ๊บมาประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็มากำหนดขนาดมันนะครับ อันนี้มัน20 มิล ปึ๊บโอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับ กดติ๊กถูกก่อน เราจะต้องการให้มัน ลึกเข้าไป เท่าไหร่ ลึกเข้าไป15ใช่ไหมครับ15วิธีทำให้มันลึกเข้าไปนะครับมาตรงฟีเจอร์ แล้วก็ extrude cut เข้าไปนะครับ ปึ๊บนี่ เราก็มากำหนดได้เห็นไหม กำหนดได้ว่าต้องการให้มันลึกเข้าไปเท่าไหร่ เราก็กดเลย15มิลลิเมตรนะครับ5มิลลิเมตรปึ๊บ ตัดโชว์ออกน่านโอเคเป๊ะ เหมือนรูปในกระดาน เหมือนหรือยังครับ เป็นแล้วเนาะ ก็คือเราต้องวาดทั้งก้อนก่อน แล้วเราค่อยเลือกว่าเราจะ ตัดส่วนไหนเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ขนาดตาม ที่เราต้องการ เห็นไหมมันก็จะบอกขนาด มีใครสงสัยส่วนไหนเอ่ยถามได้นะครับถามได้ มีไหม ไม่มีใครสงสัย ไม่มีใครสงสัยก็ มารับใบงานไปทำนะครับ